ดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนิก เอส บี ไอ ครับ
ผมสิทธิ์ เอส บี ไอ ครับ
ก็ขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการรู้อะไรไม่สู้รู้อย่างนี้ครับ รายการที่จะไขทุกเรื่องที่นักลงทุนมือใหม่ต้องรู้ควรรู้
และทำความเข้าใจไปกับพวกเราสบายโตะครับ
ครับอ่าวันนี้ผมก็มีอีกอย่างมาถามพี่สิทธิ์อีกแล้วนะครับ
อ่ะว่าไงครับ
สัญญาณทางเทคนิคทั้งแนวโน้มขาขึ้นและขาลงเนี่ยครับต้องดูอย่างไรครับพี่สิทธิ์
อืม โอเค อ่ะ ถือว่า ถือว่า ถือว่าตั้งคำถามได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าหลักการทางเทคนิคแล้วเนี่ย คือขั้นแรกของการวิเคราะห์เทคนิคคือคุณต้องรู้ก่อนว่าหุ้นน่ะ ตอนนั้นน่ะมันมีแนวโน้มเป็นยังไง เป็นขาขึ้นขาลงหรือว่าไซด์เวย์
ครับ อืมครับ
ใช่ไหมครับ ดังนั้น อ่ะ เดี๋ยวพี่ให้เป็นหลักการง่ายๆแล้วกัน เพราะว่าวิธีการดูแนวโน้มขาขึ้นขาลงเนี่ยมันมีหลายวิธีนะครับ แต่ถ้าแจกแจงกันหมดเนี่ยดูว่าอาจจะไม่ทันเวลานะครับ
อืม อืม
ก่อนอื่นเนี่ยเราทำมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าราคาเนี่ยเวลามันขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นมันขึ้นลิฟต์แล้วมันลงมันไม่ได้ลงแบบทิ้งดิ่งนึกภาพออกไหมคือเวลาราคาเนี่ยมันเคลื่อนไหวมันไม่ได้เคลื่อนไหวเป็นเส้นตรง
ครับ
มันเคลื่อนไหวเป็นคลื่นนะครับเหตุผลก็เพราะว่าในในตลาดหุ้นเนี่ยมันมีนักลงทุนหลายคนใช่ไหมหลายหลายคนมากๆเป็นล้านๆคนเลยซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีความเห็นที่มันแตกต่างกัน
อืม ครับ ครับผม
ดังนั้นเนี่ยเมื่อราคาขึ้นถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือว่ามันมักจะมีแรงขายออกมาบ้างนะครับพอมีแรงขายออกมามันก็จะทิ้งจุดสูงสุดนั้นไว้ใช่ไหมมันก็ไอจุดสูงสุดตรงนั้นนะพี่ก็เรียกมันว่ายอดคลื่นนะครับหรือว่าถ้าราคาลงมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะมีแรงซื้อกลับเข้าไปมันก็ราคามันก็จะทำจุดต่ำราคาจุดโลไว้ใช่ไหมจุดโลตรงนั้นนะพี่จะเรียกว่าฐานคลื่นดังนั้นพูดง่ายๆก็คือว่าราคาเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวเป็นคลื่นก็คือสร้างยอดคลื่นกับฐานคลื่นไปเรื่อยๆนะฮะเป็นแนวขึ้นไปคือดังนั้นเนี่ยหลักการในการดูง่ายๆเลยก็คือว่าเมื่อราคามันขึ้นถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยแล้วมีการย่อลงมาสร้างยอดคลื่นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าหากราคาต้องการหากราคายังมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นเนี่ยการฟื้นตัวอีกรอบหนึ่งของราคาเนี่ยจะต้องสามารถผ่านยอดคลื่นเดิมไปให้ได้
อืม ครับ อืม อืม อืมครับ ครับ อืม
สมมุติว่าถ้าราคาทำจุดสูงสุดทำจุดไฮอยู่ที่ประมาณสิบบาท
ครับ
แล้วมีการย่อตัวลงมา
อืม
ราคาควรจะมีการฟื้นตัวขึ้นไปแล้วก็ผ่านสิบบาทขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่สิบเอ็ด สิบสองบาทหรืออะไรก็ว่ากันไป
อืม
ใช่ไหมฮะก็คือเป็นการทำจุดสูงสุดใหม่หรือหรือถ้าสมมติว่าราคามีการย่อลงมาทำจุดต่ำสุดที่แปดบาทราคาพอฟื้นขึ้นไปอีกรอบนึงเวลาทำมีการย่อลงมาเนี่ยมันก็ไม่ควรหลุดแปดบาทนะครับพูดง่ายๆก็คือมันต้องมีการยกไฮยกโลขึ้นไปนะครับเป็นภาษาเป็นภาษาเป็นภาษาของพี่นะ
ครับ อืม อืม อ่า
ก็คือต้องทำจุดสูงสุดใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ยกจุดต่ำสุดใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ยกไฮยกโล อืมครับ
นะครับขณะที่ถ้าแนวโน้มที่เป็นขาลงเนี่ยราคาเมื่อมีการลงอย่างที่พี่บอกไปก็คือว่าถ้าลงไปแล้วเนี่ยมันจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาดังนั้นเนี่ย
อืม
แรงซื้อมันก็จะมีการเข้ามาราคามันก็ฟื้นขึ้นไปใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาราคาฟื้นขึ้นไปเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะสร้างยอดคลื่นที่มันต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ อืม
ยอดคลื่นมันก็จะต่ำลงแล้วก็ฐานคลื่นมันก็จะต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับนี่คือหลักการที่เอาไว้ดูนะครับเอาง่ายๆประมาณนี้ละกัน
อืม โอ้ครับ อ่าแล้วมีประโยชน์อย่างไรต่อนักลงทุนนะครับการดูหลักการ
อย่างที่พี่บอกไปก็คือว่ามันมันเอาไว้ใช้ดูได้ครับมันเอาไปใช้วิเคราะห์ได้ว่าแนวโน้มตอนนั้นเป็นขาขึ้นหรือขาลงคือถ้ากลยุทธ์คือการซื้อและถือเนี่ยการลงทุนในหุ้นที่มีแนวโน้มเป็นขาขึ้นมันอาจจะดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่ากลยุทธ์ของคุณคือการ
ครับ อืม
short หุ้นเนี่ยการลงทุนในหุ้นที่เป็นขาลงเนี่ยมันก็ให้ผลตอบแทนที่มากกว่า
อืมครับ
ประมาณนั้นครับ
สำหรับวันนี้ก็ได้ อีกหนึ่งเทคนิคมาช่วยตัดสินใจของนักลงทุนแล้วนะครับ
ครับ
อ่าสำหรับวันนี้ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่สิทธิ์จะมาตอบให้เหมือนเดิม เราสองคนวันนี้ก็ลาไปแล้วนะครับ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ